สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ภาพล่าสุด ตั้น พิเชษฐ์ไชย โผล่รับจ้างที่บ้านเกิด เผยภาพล่าสุด ตั้น พิเชษฐ์ไชย หลังหายจากวงการ เป็นอีกหนึ่งคนที่อยู่ในวงการบันเทิงมายาวนานมาก และเป็นที่รู้จักกันอย่างดีสำหรับหนุ่มตั้น พิเชษฐ์ไชย น้องชายตั๊กเจษฎา ที่เป็นพระเอกตลอดกาล ตั้งแต่เริ่มเข้าวงการบันเทิงมา ในส่วนของปัจจุบันหนุ่มตั้นหายจากการเล่นละครไปนานพอสมควร แต่เมื่อไม่นานนี้หนุ่มตั้นก็ได้กลับมามีผลงานออกมาให้แฟนๆ ได้ชมกันอีกครั้ง โดยที่แสดงละครประกบคู่กับพี่ชายอย่างหนุ่มติ๊กเจษฎา มาในเรื่องดั่งดวงหฤทัยและการกลับมาของหนุ่มตั้นในครั้งนี้ ก็ได้เป็นทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังเองเลย และหลังจากสถานการณ์ที่ส่งผลกระทบในหลายภาคส่วนไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรก็ล้วนได้รับผลกระทบเป็นอย่างมาก และหนุ่มตั้นเองก็เป็นส่วนหนึ่งในคนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ดังกล่าว ที่ต้องหยุดเพื่อป้องกันความปลอดภัยของตัวเองและสังคม จึงต้องกลับบ้านเพื่อไปรับจ้างขนดินและต้นไม้ให้กับคุณแม่ของหนุ่มตั้นนั่นเอง โดยหนุ่มตั้นได้โพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ว่าช่วงนี้ไม่เลือกงานไม่ยากจน ในช่วงสถานการณ์แบบนี้ผมก็ต้องรับจ้างแม่ ขับรถขนต้นไม้ขนกระถางขนดินไปพลางๆก่อนนะครับ ฮ่าฮ่า เรียกว่าในช่วงสถานการณ์แบบนี้ไม่ว่าใครก็ต้องขยันและดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดกันทั้งนั้น รวมไปถึงหนุ่มตั้นที่มีความขยันอดทนและไม่เลือกงานอีก ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีมากๆ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก therealexpress.com ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ